สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเรามาอยู่ใน Mobile Legends นะครับผมใน part ที่เท่าไหร่วะปัน เท่าไหร่
บ่ฮู้ครับบ่ฮู้
<laughs> ก็คือวันนี้นะครับผมอาจจะเป็นหวัดนิดนึงนะครับเพราะว่า เป็นหวัดจริงๆนะหวัดที่แบบว่าต้องไปทำบุญมาวะ
นั่นมันวัด
นั่นมันวัดโอ้โหฮาว่ะมาถึงก็ฮาเลยนะครับ <laughs> ก็คือวันนี้บิชามอนไม่อยู่นะครับผม มีแต่ผมกับไนท์คอนะครับเราจะมาสู้กัน2คนนะครับผมแต่ไม่ใช่แค่2คนผมจะลองเชิญคนที่ add ผมมาดูนะครับว่าเขาจะมาหรือเปล่าถ้าเขาไม่มาก็คือไม่มาแต่ถ้าเขามาก็คือมานี่คือสโลแกนคำผมนะครับโอเค ลองเชิญดูนะ
เออลองเชิญดูครับ
3 2 1ไม่มากูเริ่มโอเค <laughs> ไม่รู้เพื่อนมันบั๊กหรืออะไรไม่รู้ว่าผมเชิญเขามันอาจจะไม่ขึ้นก็ได้เพราะมันอาจจะบั๊กอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เซิร์ฟมันแบบว่ายิ่งอัปเดตยิ่งเร็วนะครับ แต่ไม่เป็นไร เฮ้ยทีมไทยเจอกับทีมผสมของฝั่งตรงข้ามนะครับ
ที่ผสม
ทีมผสม ผมก็เป็นหวัดทั้งคู่เลยนะวันนี้ผมจะเล่นมีอาโชนะครับเนื่องจากผมซื้อมาแล้วนะครับ มาเพราะว่าตัวเก่าผมถึงจะเล่นไปแล้วก็จริงแต่ตัวนี้ยังไม่มีมีอาผมเก็บตังค์ซื้อนะครับผมนึกว่ามีอา 15,000 ที่ไหนได้ 10,800 ก็เลยซื้อไปเลยนะครับโอเค เดี๋ยวจะโชว์ฝีมือให้ดูนะครับ พี่ปอนครับมีอะไรพูดไหมครับ
ฮะไม่มีครับ ถ้ามีอะไรพูดผมก็พูดสิครับ
<laughs> กวนตีนดีนะครับเนี่ย คือแบบว่ามาดูครับว่าผมอัดแล้วมันจะกากหรือเปล่าคือที่ผ่านมาเนี่ย part 2-3 part ที่ผ่านมาคือแบบว่าโชว์กากให้คนดูมากแต่พอเวลาผมไม่ได้อัดเนี่ยแม่งโคตรเทพเลยผมอยากจะบอกคุณผู้ชมให้ได้รู้จริงเลยนะครับ
เจ๋งก็ว่าคนอื่นมาเล่นแทน
คือ ที่ผมไม่ได้โม้นะครับผมไม่ได้เอาใครมาเล่นแทนฝีมือผมเองนะครับแต่คือแม่งแบบว่าเวลาเล่นให้คนดูแม่งกากแต่พอแบบว่าเล่นเองแบบแม่งไม่กากเลย เชื่อเปล่าคุณผู้ชม
เชื่อก็ได้ครับเชื่อก็ได้ครับ
เจ็บคอ
<laughs> ฮ่าฮ่า
กูไม่น่าบีบคอเลย โอเค ก็เรามาเล่นเลยครับผม
ครับไปบนไปล่างครับ
คุณผู้ชมระวังติดหวัดนะครับไปบนครับเดี๋ยวผมจะไอผ่านไมค์นะครับแล้วก็ส่งไปถึงลำโพงคุณผู้ชม ไอผมนั้นก็จะเข้าไปที่คุณผู้ชมและคุณผู้ชมก็จะเป็นหวัดด้วยนะครับ
ก็ไปที่หูแล้วก็ติดเชื้อ
ใช่ครับเดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีเชื้อโรคผ่านออนไลน์แล้วครับ โอเคแม่งกากว่ะ เน็ตกากอะ่ะ คือผมจะบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยครับว่าผมไม่เก่งนะครับผมเล่นไม่เก่งผมจะบอกไว้ก่อนเลย แล้วมันจะมีคนมาด่าผมนะครับแล้วก็มาท้าผม1-1 1-1เป้า 1-1เป้าถ้าคุณเก่งจริงอะคุณคงไม่ท้าคนที่กากกว่าคุณหรอกไม่งั้นมันจะเหมือนกับคนที่ สู้คนไม่มีทางสู้อะถูกป่ะทำคนไม่มีทางสู้ครับคุณต้องไปท้าคนที่เก่งกว่าดิมาท้าผมทำไมอะ ถูกป่ะครับมันมีคน <laughs> มาท้าผม1-1คำพูดนี่เด็กมากครับ ดูก็รู้ครับว่าเด็ก ช่างมันครับผมไม่สนใจ โอเค จุบ
จะชนะไหมครับแมตช์นี้
จุบ แมตช์นี้ ชนะดิครับหมายถึงมันนะครับโหเล่นทุกวันเลยมุกนี้
สุดท้ายครับสุดท้าย
พวกผมเป็นหวัดกันด้วยนะครับแต่ตอนนี้เริ่มหายละไม่งั้น มันก็ไอเยอะกว่านี้นะครับผม
บางคนเคยแบบว่า เคยถามหรือเปล่าหรืออยากรู้ว่าเบื่อเกมนี้กันหรือเปล่า
เบื่อ <laughs> กูตอบแทนคุณผู้ชมเลย มีคนดูนะครับถามผมว่าเบื่อหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ คนดูบอกกูเบื่อนะครับบอกว่าเบื่อเกมนี้แล้วนะครับแต่ผมก็ไม่รู้จะทำไงนะเพราะว่าไม่มีเกมเล่นแต่คุณผู้ชมครับอีกไม่กี่วันนะครับเอ้ยอีกไม่กี่เดือนผมได้คอมแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่นะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยเล่นก่อนอย่าเพิ่ง มีตัวใหม่ด้วย แมปคริสต์มาสด้วยลืมบอกคุณผู้ชมเลยอ่ะมีตัวใหม่ครับคือผมจะเรียกมันว่าบูสลีนะครับผมเพราะแม่งเหมือนใช่เลยแม่งใช่เลยนะครับ
ไอ้เสื้อเหลือง
โหดอยู่นะแนวแบบว่า combo อ่ะยังโหดอ่ะ มาสนใจที่เกมดีกว่า
ครับ
เดี๋ยวสมาธิเสีย
ครับ
ที่กูแพ้เพราะอย่างนี้ป่าวะ พูดมากเกินเพราะเวลานอกเกมผมก็เงียบๆนะครับผมแบบว่าทำสมาธิ
ทำหน้าเหมือนปวดขี้อะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละครับก็กูปวดจริงนะครับ ล้อเล่น
ยังไม่ทันตดกลิ่นก็ออกแล้วครับ
เฮ้ยปานไอสัตว์แล้ว
มาแล้ว
ตั้งใจเล่นอุ้ยเวทเย็ดเย็ดมาถึงก็ได้เลยเหรอโอ้ สุดยอดสุดยอดไปเลย
เดี๋ยวจะบอกว่า มาถึงผมไม่เคยฆ่าได้เลย
เอาดิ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  อย่ามาบูสลีแถวนี้นะ อย่านะเนี่ยมันอัปเดตเยอะขึ้นเลยครับเนี่ยปุ่มไอ้พวกนี้มันก็เนี่ยกดง่ายขึ้นนะครับ
มันไม่ต้องไปกดเลือกไอ้
ใช่กดง่ายขึ้น
นี่มันเป็นกดคุยครับ มันดูง่ายขึ้น
ไป ไลลาไลลาไลลาเหรอเอ้ยระวังโดนยุนเจ้าเหวี่ยงเข้าป้อมนะเว้ย
โอ้ ย
เล่นมันแบบระมัดระวังนะดิวะ
ครับ
โด
ครับ
<laughs>
รู้นะครับ
ไหนปอนโชว์ฝีมือดิ
เดี๋ยวก็รู้
นี่เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้
ครับมันมีเกมใหม่ด้วยค่าย Garena ปัน
เก็บอะไรอ่ะ
แนว MOBA ครับเดี๋ยวผมจะลองย้ายไปลองเล่นดูวันนั้นดูนะถ้ามันจริงนะสุดยอดเลยเพราะค่าย
เก็บอะไรครับ
Garena ผมชอบอยู่แล้วค่ายใหญ่นะครับเวลามีงานเกมเนี่ยเขาแบบว่าโอ้ยใหญ่สุดในงานแล้วมั้งเนี่ย เอาเด้เอาเด้เอาเด้เรามาคุยเรื่องเกมนี้กันดีกว่าเราอย่าไปคุยเรื่องค่ายอื่นเพราะเราเล่นเกมนี้อยู่
ครับ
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 มึงพูดช่วยกูพูดเลยดิครับ
เดี๋ยวละเดี๋ยวครับช่วยพูดอยู่
เอาดี เอาดี อุ้ยจัดไป
เอ้ยยูดอลลาร์มาทำไมเลนบนมันเปลี่ยนคนบ่อยจังเลยวะ
เยอะ ไม่รู้ว่า
บูธลีก็หายไป ไม่รู้ว่าไปเที่ยวไหนหรือเปล่าไปเที่ยวเมืองจีนปะวะ
อะไร
เออนั่นแหละยังไงก็ได้
<laughs> โอเคครับก็ขอบคุณนะครับที่ทุกคนติดตามเกมนี้นะครับผมก็มีคนบางคนมาบอกว่าเนี่ยผมติดตามคุณแบบทุกคลิปในเกมนี้เลยอะไรประมาณนี้ผมก็ขอบคุณมาก
ไม่รู้ว่าโม้หรือพูดจริงๆ
พูดจริงเขาพูดจริงดูจากน้ำเสียง ลักษณะการพิมพ์นะครับแต่ว่าถ้าผมทำให้ทุกคนผิดหวังเรื่องคลิปแบบไม่สนุกอะไรประมาณนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับบางอารมณ์ผมก็ ไม่
ซีเรียลซีเรียล
ใช่แต่บางคลิปผมก็ตลกแดกนะฮะ เฮ้ยปันไอสัตว์ปันอยู่ตายแล้วปันโอ้โห โอ้โหพระเจ้าจอร์จมันย้อนมากูฆ่าได้ไงวะไม่ใช่กูฆ่าดิ
เออ
เย็ด เฮ้ย มันเป็นไปได้ อุ้ยฆ่าสองแล้วว่ะ โคตรโหดอะบิชามอนมึงไม่อยู่ไม่ยังโหดอะ
ครับ
เกี่ยวปะวะ
เกี่ยวครับ เพราะไอ้นี่ผมมีฝีมือได้เต็มที่ปกติผมอยู่กับเขาเนี่ยจู่
แม่งเอ้ยคิวได้ทีที่แบบว่าอวดใหญ่เลยนะฮะ
คิวได้ก็ต้องอวดสิครับปะโถถ้าคิวไม่ได้ผมคงไม่ถ้าผมถ้า
อะไรจะพูดอะไรครับจะพูดอะไรครับ
เอ้ย ถ้าผมคิวไม่ได้ผมจะอวดทำไมครับ
เป็นหวัดและลิ้นพันเหรอครับ
ลิ้นไม่พันครับลิ้นกระดิกผิดที่ รู้จักไหมครับ
มึงพูดอะไรวะกูงง
เอองงก็ได้ครับ
ช่างมันเลยครับเรามาเล่นเกมกันเลยครับ
ผมพูดให้งงไง
เอ้ยแต่ดูแม่งลื่นเว้ย
ครับ
แมตช์นี้แบบไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่นะครับ
ไปช่วย
ไปช่วยกลางดีกว่า
อันอื่นไปช่วยเลนอื่นดีกว่า
ไป let's go
อุ้ยยุนเจ้ามีการ ตีคิดป่าเอา คล้ายๆรูนพิเศษด้วย
What the fuck พูดอะไรกับมึงวะเนี่ย
มันจะมีตีคลิปที่มัน เป็น
ช่างมันเถอะไม่ต้องพูดแล้วยิ่งพูดยิ่งงงว่ะ โอเคเอ็นป้อมมัน มาแล้วมาแล้วมาแล้วปันมาแล้ว
ผมเอ็นได้ เห็นแล้วครับ พูดเสมือนผมไม่มีตาอู้
ก็ไม่มีไงครับ
หมายถึงลูกตาครับลูกตา
อ๋อไม่ใช่ตายายใช่ไหมครับ
ครับ
เอาดิครับ
เอ้ย
อย่างหนึ่งมันมีอัปเดตด้วยนะยุนเจ้านะครับผมถึงคุณจะโกรธนะครับแต่พวกผมก็สามารถ
เอาอะดอตันได้นะครับ
ตันได้นะครับผมโอ้โหเดี๋ยวนี้ยุนเจ้าเขาลดความ drop ความเก่งมาแล้วเพราะแม่งโคตรเกรียนเลยเวลาแม่งโกรธอ่ะแต่เดี๋ยวนี้นะครับสามารถตันยุนเจ้าในขณะที่ยุนเจ้าโกรธได้นะครับ สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะโอ้ยแหลกแหลกแหลก
ซึ่งถือเป็นความซวยของคนที่ชอบเล่นยุนเจ้าเลยครับ
ใช่ครับแต่เป็นความดีที่กูไม่ชอบเล่นอยู่แล้วนะครับยุนเจ้าแล้วกูก็เกลียดมันด้วยนะครับยุนเจ้า เอาดิเอาดิตันดิ นั่นแหละ โอ้ยแหลกแหลกแหลก แหลกสุดยอดเลย
ครับ ผมกำลังจะตายครับ
เอาดิเอาดิมึงใส่อันติของบาร์มอนแม่งไม่เห็นว่ะ เบื่อมาก เอาป้อมก็ได้วะกูไม่ได้มึงกูเอาป้อมแทน
ใช่เอาป้อม
ทดแทนตัวที่เราฆ่าไม่ได้นะฮะนี่คือสูตรของผม
ครับไม่มีอะไรมาตอบแทนก็ต้องฆ่าแล้วครับเอ้ยต้องป้อมเนี่ยครับ
ใช่ เอาป้อมเป็นสิ่งตอบแทนแทนนะฮะ
ใช่ครับ ชีวิตไม่มีค่า
โอ้ โอ้ย เอาดิยิงยิง
เออ ผมจะตายเด้อผมจะตายเด้อผมนำหน้าไม่ได้
ระวังไลลามใส่อันติ
กลับบ้านแล้วไม่อยู่แล้วที่นี่
โอ้ยไลลามลุมกูอ่ะโอ้โอ้ ป้าโอ้โห
จุเจ้า ฝากด้วย
ดูหน้าตาคนหนีเพื่อนนะครับดูเขาทิ้งเพื่อนให้อยู่ตามลำพังและเพื่อนก็จะตายและเขาก็รอดอย่างมีความสุข
เออ <laughs> มีความสุข <laughs> มีความสุข
อย่ากูตบหัวแม่งเลย ไม่เป็นไรครับผมเพิ่งตายตัวเดียวครับและตอนนี้สกอร์นะครับ 2-1 นะครับส่วนบาร์มอนค่า3ตาย0นะครับผม ไป let's go map คริสต์มาสแม่งสวยว่ะนะ
อือฮึ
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 ไปครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลางกลางกลางรวบรวมรวบรวม let's go let's go now เอาดีครับเอาดีครับเอาดี
ไม่ว่าคุณจะไล่ผมแค่ไหนก็ไล่ผมไม่ได้เออ
เฮ้ย what the fuck เฮ้ยเฮ้ย กูไม่น่าล้ำเส้นเลย เอาดิช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนแล้ว โอ้ยแม่งแหลกจัดแหลกจัดแหลกจัดแหลกสัตว์
เออ
โอ้ยลายมาเด้งเลยตอนนี้ what the fuck what โอ้โห ลายมาเด้งเลยตอนนี้
ใช่ โอ้ย
ถึงกระสุดเข่าล่วงเลยเมื่อกี้บาร์มอนนะครับ อุ้ย
โอ้ย จะสีแล้ว
กูกลับบ้านแล้วกูเจ็บ กูเดินถอยแล้วกูถอยกลับไปตั้งหลัก
เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงโอ้ย
บาร์มอนแม่งแบบว่า
กลับต่อหน้าต่อตาเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอุ้ยเฮีย อุ้ยยุนเจ้ายุนเจ้า เอาดิ
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปช่วยยุนเจ้าเอง
เอาดิเอาดิเอาตรงนี้เอาตรงนี้ไลลาไลลาอุ้ยเออดีมากดีมาก ส่วน ไอ้นี่บูสลี
บูสลีครับ
กูจะเรียกล็อกลีเฉยเลย คนละตัวโอ้ยโดนตันโดนตัน
อุ้ย
โอ้ยจะมาอะไรวะตกใจ
เออ
อย่าใส่ตีละ
ไม่ต้องห่วงเอามาถอยไปเลย
กูอยากช่วยเพื่อนอ้าวแล้วกูยิงไอ้นี่ไปทางไหนวะเนี่ยคันสอน เฮ้ยมันใส่ตีแน่นอนเลย โอ้ย
โอ้แหลก
แหลกอ้าว
เอา
what
วัด อันยังนี่
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อยู่ๆก็ชนะ
อยู่ๆก็วูบ
สุดยอดไปเลยนี่รูป victory เปลี่ยนใหม่ด้วยเห็นไหม
ครับ
เป็นไงโอ้โห
ครับ
ผมได้เหรียญทอง yes สุดยอดไปเลย
เฮ้ยผมได้อ้าวนึกว่าได้ MVP โอ้ย
<laughs> ครับรอบนี้ก็ไม่ถือว่าเก่งมากนะครับแต่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม
ครับ
ก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บๆมีคนเชิญมาอีกแล้ว
จุ๊บๆครับ
<laughs> เดี๋ยวค่อยไปเล่นกับเขานอกรอบ